สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการ ติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามารับชมแนวทางและก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งจะฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้วันที่ยี่สิบจะเดือนหก เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่สิบเก้ามื้อวานกันก่อนจะสำหรับแนวทางสายหุ้นผลสรุปแนวทางของเฮาหายตัวใดไปในเมื่อวานก็เพื่อจะได้เข้าใจกันเนาะ ฮั่งเส็งรอบเช้าวันที่สิบเก้าเด่นไปที่ศูนย์หกวิ่งลูดจ้า สำหรับผลรอบเฉพาะอ่าสำหรับผลจ้าบน สามตัวบนรอบเช้า ห้าอ่ะสี่ห้าหนึ่ง สี่ห้าหนึ่งพลาดไปของเรามีหกหนึ่งเนาะจ้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งมาห้าหนึ่งสำหรับรอบเช้าจ้า บนสำหรับสองตัวล่างจ้ารอบเช้าคือ เก้าหกเข้าไปที่หกเก้าตัวเน้นเต็มเต็ม เด่นหกวิ่งรูดหกมา สำหรับรอบบ่ายศูนย์ห้าวิ่งรูด สำหรับเด่นหาวิ่งรูดหาของเราอยู่บ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะหาหนึ่งเนาะจะมาหาหนึ่งเขาเด่นวิ่งรูดไปเนาะจ้ะ สำหรับรอบบ่ายจะพ้นคือ ศูนย์ศูนย์สามเก้าโอ้โหสามเก้าของเรามีหาเก้าเนาะจะมาสามเก้าจ้ะสำหรับเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์ศูนย์สามมาหลักร้อยตรงๆตัวเน้นเต็มๆอยู่หลักร้อยหลักสิบเนาะจ้ะเด่นศูนย์ดูศูนย์อยู่หลักร้อยจ้ะสำหรับรอบบ่ายบนจ้ะ สองตัวล่างคือแปดสี่ มีหาแปดกับมาสี่แปด สามเก้าของเรามีหาเก้า อ่ะแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของเรามารอบเช้าเนาะจ้ะตัวเน้นเต็มเต็มเก้าหกหกเก้าจ้า ยินตามนี้เลยเนาะจ้ะสำหรับผลสรุปเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้กะ ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายจากก่อนสิไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเราจะขออนุญาตขายของสักนิดหนึ่งจ้ะ ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามจะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอจะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปเราจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าบ่สิเป็นหุ้นนี่เคอีหุ้นฮั่งเส็งฮานอยลาวพัฒนาแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติแนวทางรัฐบาลไทยกะถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะที่ผ่านมาจ้า ถ้าบ่อยากพลาดก็คือกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้รอเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้ะ สำหรับ ฮั่งเส็งวันนี้รอบเช้าเด่นไปที่สี่เก้าวิ่งลูดจะซ้ายวิ่งซ้ายลูดมักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า จับคู่สี่มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าอ่าสี่เก้าอยู่ชุดท้ายเลยเห็นอยู่เนาะ เขียนตัวหนังสือห่างไปนิดหนึ่งเนาะจ้ะก็เลย สี่เก้าอยู่มุมเลยเนาะจ้ะ เก้าแปด เก้าหนึ่ง เก้าสอง ตามด้วยเก้าสาม เก้าห้า สำหรับรอบบ่ายเด่นไปที่สองสามวิ่งลูดจ้า สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองแปด ตามด้วยสองเก้า สำหรับเด่นสามจ้าสามศูนย์ สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดจ้านี่คือ ฮั่งเส็งรอบบ่ายจ้า สำหรับตัวเน้นจ้ารอบบ่ายวันนี้ขอเน้นไปที่ สามศูนย์สามห้า สองสี่สองแปด เก้าสองเก้าสาม สี่แปดตามด้วยสี่เจ็ดนี่คือตัวที่แอดจอยเน้นจะเห็นกันอยู่เนาะ นี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ยี่สิบแนวทางของเฮามื้อนี้คือตามนี่เลยจ้ามักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้จดไว้แค่ไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันเนาะจ้าอ่าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบจังคอยตามจ้าถ้าบ่มีตัวหมักตัวชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็ มีหลุดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า